เอาไงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเล่นเกมอะไรนะ Resident เอ้ย ไม่ใช่
GTA
PES GTA GTA ออนไลน์นะครับ
แม่งก็จะพูดถูก
เดี๋ยว
มันเอาลงเน็ตไหม
เดี๋ยวผมไปดูกันนะครับ คอยดู คอยดู จำไว้ จำไว้
บ้า
ว่าคนเทพเล่นมันจะเป็นยังไง
เอาละเข้าเกม
ยังเนี่ยนะเทพ
เข้าเกมเถอะ ขอรอดูเป็นชั่วโมงแล้วนี่
เอาไม่เอา
โอ้สองนี่ GTA นะเออ
อยู่ไหน มันไม่ใช่มันบอกใช่ออนไลน์กบสันรักแม่งเลย อันนี้กูไม่เล่น มันเล่นไม่ได้ เชี่ยอันนี้ดีเนาะเชี่ยเอ้ย
โอ้ยเขารอเป็นปีแม่งยังได้ดูไหม
มึงพูดคนเดียวเหี้ยเหี้ยเหี้ย
เอามึงก็พูดครับ มึงอย่าติดติ้งกูเนี่ยเดี๋ยวมันค้าง
มึงจะมาถ่ายทำอะไร
ถ่ายทำวิธีการเล่น GTA ให้เทพ
มึงทำสูตรบ่เป็นน่ะ
เอ้า no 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 no
บักก้องกับบักยีนแม่งไปเล่นทุ่งแห่สเตเอ้ยไม่ใช่ไอ้ทุ่งนาสเตเดียมมา โดนน้ำกันตั้มตั้ม
อ่ะ เอาหมอเอาหมออู้ไมเคิลแจ็คสัน
ไอ้กวางนี่ไอ้กวาง เอาเชี่ยล็อกนี่ดีกว่า
ไมเคิลแจ็คสันเหรอ
เอวินเอวิน มันคือเอวิน
เออ เพ่งเพ่ง
มาทงมาเท่งเขาเรียกเอวิน
เบื่อ
เออ
ดูไป
โอเคอู้
อ๋อ
บัตรกอกประกอบ
พ่อ ว่า
ทีทีมึงกดทีที
เล่นแกมมึงบอก
ทีโอซีอ่ะ
เออ
มึงดูเน็ตก็เล่น
คิดแล้ว
บอกแล้วว่ามันแลกมันแลกอย่าเล่นอย่าเล่น
กี่โมงแล้วเนี่ย
อู้สนไอ่ะ
รอรับเลย รอรับรถ
อ๋อมันอ๋อมีรถบังคับนำเหรอ
ครับ
เรารถบังคับดีกว่า
เออ
รถบังคับครับ
พ่อ
เนี่ย
แล้วเขาจะไปยิงเขาตายวะ
พ่อจะมารับออก
อ๋อมึงขับผิดทางเลย
กล้องกำลังถ่ายอยู่ดินี่
พรุ่งนี้มึงกี่โมง
บ่รู้เดี๋ยวมา
มามึง
บ่รู้กี่โมง
เลี้ยงอะไร
เอฟจี
ได้บอลกูดิ
KFG
บอลก็มึงตีเข้าไปแล้วเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ออกมาละ
ไม่ออกมาละ ได้บอลกูได้นาย
รู้
ดีกว่า
ไม่
เอารถคันนี้ดีกว่ากู
นี่สปอร์ตกว่าคันนี้
มึงอย่ามึงอย่ามึงอย่ารถกูครับอยู่ใสอ้าวไอเชี่ยนี่
อ๋อ
เอาแล้ว
ไอ้ก็มาแล้ว
แล้วก็อะไร
มึงหันหน้าเอาไปอยู่กับมึงกูบอกให้ขึ้นมากขึ้นมากใส่สันแบ็ค
มึงถ่ายคลิปอยู่
ฮะ อยู่ใส่ล่ะ
ภาษาไทยเป็นภาษากลาง
อยู่ใส่
อู้มึงเอา
หามาดิมึงแม่งเอ้ยใครตำกูวะ
มึงอ่ะมึงเปลี่ยนภาษาเร็วเว้ย
นี่ มึงเต่ามามึงเป็นคนออกมาแม่นบอก
มึงถ่ายคลิปอยู่ไหม
อ๋อก็จริงมันเรามาแต่มึงทิ้งมา
เอออยู่ทุ่งมึงหันหน้าโยนให้ใส่ควายมึงโยนใส่ควายครับมึงโยนใส่ควาย
มึงอะเป็นคน เออมึงว่าอยู่
ไปเอามาไปเอามา
ได้เหรอมาดู
ไม่ได้อยู่ทุ่งอยู่แถวควายนะ
เขาเคย
เราโยนใส่ควาย
แม่งเอ้ยแม่งเอ้ยอ้าว
เอ้ยเดี๋ยวมันเลย ได้เงินแน่
อ้าวแม่งเอ้ยแม่งเอ้ยรถจะไหม้รถจะไหม้
นี่คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวไปเอามา
ปะ
เออตาย
ตีบอลวะ
แป๊บนึงคัดก่อนเออเตะวันนะเตะวันเตะตะกร้อ
บอลนี่แหละ
เออบอล วันนี้ผมขออนุญาตไปเตะบอลก่อนเดี๋ยววันหน้าจะโชว์ใหม่
กูเข้าเฟซบุ๊ก